สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียว วันที่ 12 เดือน 8 ปี 68 นะครับผม เมื่อวานนี้ก็จะเข้าเป็น ฮานอยพิเศษแล้วก็ฮานอยปกตินะ 3 ฮานอยเมื่อวานนี้ผมให้ 5 เนาะ 5 มานะทุกคน ผมเน้นพิเศษแล้วก็ปกตินะ พิเศษนี่7 7 5 นะเขาเป็นตัวเน้นนะ 75 เป็นตัวเน้น ปกติ 65 นะเขาเป็นตัวกันนะ 65 56 เลข 5 ก็มา 2 ฮานอย มา 2 ฮานอยเลยก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับ สูตรนี้ก็เข้ามา 3 งวดติดแล้วเนาะ งวดนี้ก็ขอให้มาอีกละกัน ฮานอยนะครับ 3 นอยวันนี้ ขอให้ได้อีกละกันวันนี้ก็จะเป็น 4 นะ วันนี้ 4 นะครับทุกคนนะก็จะมี 41 40 42 4 9 4 7 4 8 45 แล้วก็ 46 นะ ไม่มีแต่ 43 นะทุกคน 43 กับ 44 รอบที่หนึ่งนะครับก็จะเป็น พิเศษนะพิเศษกับปกติ ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี ตัวเน้นก็จะมี 41 40 42 แล้วก็ 49 นะครับผม สำหรับแนวทางนะครับฮานอยสูตรเม็ดเดียวก็ จบไปแล้วขอให้มาละกันวันนี้ก็ขอให้เข้าเป็นงวดที่ 4 เนาะ ขอให้มี 4 มานะ 3 น้อยวันเนี้ย ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ